พระอัสสชิเป็นบุตรพราหมณ์แห่งกรุงกบิลพัสดุ์บิดาของท่านเป็นหนึ่งในแปดพราหมณ์ที่ทำนายพระลักษณะของสิทธัตถะราชกุมาร ครั้นเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวชท่านได้เป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ที่คอยอุปถากเจ้าชายเมื่อครั้งบำเพ็ญทุกขกิริยา ต่อมาเมื่อได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธองค์จนบรรลุพระอรหันต์แล้ว จึงได้เป็นหนึ่งในหกสิบพระสาวกที่พระพุทธองค์ทรงส่งไปประกาศพระพุทธศาสนา เช้าวันหนึ่งที่ท่านออกบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์อิริยาบถอันสงบสำรวมเป็นที่ประทับใจของอุปติสสะมานพผู้พบเห็นโดยบังเอิญจึงได้ติดตามไปขอฟังธรรม พระอัสสชิเถระจึงกล่าวคาถาอันแสดงถึงแก่นแห่งอริยสัจสี่อุปติสสะได้ฟังก็บรรลุโสดาบันจึงนำความไปบอกแก่โกริตะผู้เป็นสหายแล้วพากันออกบวชซึ่งต่อมาอุปติสสะก็คือพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรโกริตะก็คือพระโมคคัลลานะเถระพระอัครสาวกซ้ายขวาของพระพุทธองค์ พระอัสสชิเถระท่านเป็นครูที่พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรให้ความเคารพเป็นอย่างสูง ถึงกับหันศีรษะไปทางทิศที่ท่านอยู่ก่อนนอนทุกคืนอีกด้วย